สวัสดีครับผม ฝนตกพี่น้อง ฝนตก นั่งเบิ่งฝนตกพี่น้องอยู่เถียง บรรยากาศ บ้านนอกบ้านนาพี่น้อง ฝนตก ชมบรรยากาศฝนตกไปนำกันพี่น้อง หลังจากที่ กินข้าว กินข้าว ข้าวบ่ายนี่นะพี่น้อง กินข้าวบ่ายแซ่บๆเบิ่งหนังเบิ่งฝนมาตกพี่น้องบ้านนะ บ่มีหยังพี่น้องหนังเฮาพี่น้องชมบรรยากาศฝนตกลิน หนังอยู่เถียงนาพี่น้องเอ้ย เห็นบ่น้องสาว น้ำท่วมสระ มันสิมีโกนอยู่หั่นพี่น้องมันสิมีโกนอยู่หั่นล่ะ โกนแล้วมีแยง เวลาน้ำน้ำท่วมสระ น้ำมันสิล้นไป น้ำสิล้นไปโกนพี่น้องก็เลยมีแยงอัน มัดไว้ยันป่าน้อยออกพี่น้อง บ่อยากหันไปเฮานะพี่น้องเฮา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 นั่นน่ะเฮาตัดเข้าแล้วเนาะ ลองเซอร์ไว้ลองเบิ่งพี่น้องถ้าน้ำไหลมันสิได้มันสินิดป่าซิวป่าหรือป่าพวกป่าต่างๆ อยู่สระในเฮามันสิ มันสิเข้าแยงเฮาอยู่บ่มันสิมันสิไปเข้าโกนอยู่บ่พี่น้อง ลองเบิ่งพี่น้อง ลองน้ำท่วมพี่แล้วท่วมฮอดพี่เลยพี่น้องอ้นพี่น้อง เฮาสิได้ยามป่าลองเบิ่งพี่น้องบ้านนะถ้าน้ำฝนตกน้ำไหลแห้งๆว่าไงพี่น้องน้ำไหลโกนแห้งๆพี่น้อง อาจสิได้ยามป่า ถ้า ถ้าตก สองมื้อนี้กับมื้ออื่นนี่ ได้ยามแน่นอนพี่น้องถ้าน้ำไหลโกนมาพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็ บ่ทันได้ไหลพี่น้องท่านได้ ไหลคักพี่น้อง ไหลตาดตาดเจ้าเลยพี่น้อง ช่วงนี้ก็ฝนตกเนาะพี่น้องเนาะเมฆนี่ก็ปกคลุมเดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็เซาเดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็เซาอยู่พี่น้อง เดี๋ยวก็หยุดตกแบบนี้แหละพี่น้องตกแบบนี้ก็หยุด บัดนี้ขึ้นมาตกอีกขึ้นมาตกอีกพี่น้อง เอาบรรยากาศฝนตกลินให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้อง อากาศอยู่ทงเถียงนาดีๆลมโอ้พอดีตัดเข้าแล้วพี่น้องดีขนาดเลย ฟ้าฝนก็ บ่ปานใดพี่น้องปีนี้มัน บ่ตามฤดูกาลมันเด้อฟ้าฝน แต่ว่ามันก็ตกอยู่ตกบ่ หนักปานใดแถวแถวเขตเลิงก็ตกบ่ถึงว่าท่วมว่าหยัง บ่มีน้ำลากน้ำหยังนะพี่น้องยัง ช่วงนี้ก็ยังธรรมดาอยู่ว่าว่าน้ำท่วมน้ำหยังก็บ่ค่อยมีพี่น้อง ก็ตกซ้ำเห็นนะพี่น้องตกนี่แหละปล่อยๆแบบตก ปล่อยๆก็ลมแน่ฝนแน่สินะพี่น้อง ฝนลมมา ฝนมาสินะพี่น้อง บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา มันเย็นเบิ่งฝนตกช่วงนี้คนกำลังเริ่มตัดข้าวพี่น้อง สิงหาเนี่ยเริ่มตัดข้าวพี่น้องสิงหา ตัดข้าวแล้วเริ่มตัดข้าวห้ำแล้วแล้วพี่น้องฟาวห้ำตัดห้ำแล้ว ถ้าเกิดสิงหาไปมันก็ตัดบ่ได้พี่น้องถ้ามันเกินสิงหาไป เพราะว่าข้าวเฮาสิ เริ่มตั้งลำตั้งหยังล่ะเป็นลำเป็นหยังตัดก็ตัดได้ภายในเดือนนี่แหละพี่น้องสิงหาเนี่ย สิงหาไปไปฮอดกลางเดือนก็หยุดเลยพี่น้อง เริ่มแห้งแล้วพี่น้องฝน เริ่มตกแห้งเรื่อยๆแล้ว จักหน่อยก็สิไปย่างเลาะเบิ่งคันไถนาหัวพี่น้องเลาะเบิ่งคันไถนาหัว ฝนเซาจักหน่อยบ่ล่ะพี่น้องจังสิไปย่างเลาะเบิ่ง หลังจากที่ฝนตกเซาพี่น้อง แต่ว่าเมฆ ยังปกคลุมคือเก่าอยู่พี่น้อง ก็ออกมาย่างเลาะ เบิ่ง คันไถนาพี่น้อง คันไถนาเบิ่งมันเฮ็ดหยังบ่พี่น้อง น้ำหัวพี่น้อง ต้อง ตรวจตายานน้ำหัวพี่น้อง ถ้าน้ำหัวแล้วมัน มันสิอิหยัง ถ้าเราบ่บ่ฟ้าวปิดนั่นมันสิเป็นอาจเกิดขาดก็ได้พี่น้องขาด ขาดก็ได้พี่น้องนี่มันสิมักหัวแบบจั่งซี้แหละพี่น้อง ตามขอบตามหิมมันจั่งซี้แหละพี่น้อง เพราะว่าอันหยังบ่มันหัวหนึ่งมาห้อยแหน่แล้วก็พวกหนูน้อยพวกหนูอิหยังแหน่เจาะเนี่ยพี่น้อง มันก็เลยเฮ็ดให้น้ำหัว เพราะว่ามันมานำน้ำนะพี่น้องน้ำน้ำลายเนาะ มันก็สิเซาะมันห้อยมันก็สิ มาอยู่ในขอบตาฝั่งนี่แล้วก็ บ่นเข้ามาในคันไถนาบัดนี้ก็เฮ็ดเป็นรูแล้วก็ น้ำมันก็หัวนะพี่น้อง ก็เลยต้อง เบิ่งประจำนะ ต้องย่างเลาะเบิ่งประจำพี่น้อง เรื่องน้ำเรื่องไร่เรื่องนานี่ต้อง ต้องเฝ้าระวังเด้อพี่น้อง หัวแน่ก็ต้องมาปิด เสียมลงมาเซาะ กางปิดพี่น้อง จั่งซี้แหละพี่น้องฝนตกเซาแล้วก็ มาย่างเบิ่งเลาะคันไถนาพี่น้อง หลังจากมื้อนั้นเราก็ตัดข้าว ข้าวมันก็เริ่มป่ง ตัด ข้าวมันก็เริ่มคืนฟื้นขึ้นมาแล้วพี่น้องเห็นบ่ เพราะว่าฝนตกมันก็เฮ็ดให้คะนาซุ้ม เห็นบ่พี่น้องนะ หนูเจาะ เป็นหูโจ้งโป้งมันก็อัดเอามาอัดเนาะ มาฟัง หนูเจาะ มันมันมันเป็นพงอยู่กลางนะพี่น้องมัน อันนี้ ปีหน้านี่ดันขึ้นสูงๆพี่น้อง เอาดินมันสูงๆไว้ ช่วงนี้ก็ตัดเข้า ตัดเข้าตัดน้ำแล้วพี่น้อง เว้าเรื่องอะไรจังหน่อยก่อนพี่น้อง เว้าเรื่องที่กี้เรื่องมาไต่เขียดแถวนี้แหละพี่น้องไต่เขียดแถวนา สมัยที่กี้กบเขียดหลายเลยพี่น้อง กบหลาย คือดิ้งเดินแล้วมาไต่ตอนตีสาม ตีสามเป็นเวลาที่ เงียบสงัดแล้วก็ มีสิ่งที่บ่คาดคิดเกิดขึ้นมากันเด้พี่น้อง สิ่งที่ เราบ่เห็นนะพี่น้อง มองด้วยตาเปล่าบ่เห็นว่าไงพี่น้อง ไต่เขียดไปเขียดมาย่างกลับไปกลับมา ว่ามัน มันสิมีรู้สึกว่ามีหยังแหละบินอยู่เทิงหัวเราเนี่ยพุบพับพุบพับพุบพับอยู่พี่น้อง บินอยู่เทิงหัวเราพุบพับพุบพับอยู่ อยู่แถวนี่แหละโซนนี่แหละมาตอนย่างมาแถวนี่แหละ ย่างมานี่แหละช่วงตีสามเนาะพี่น้องเนาะ คือจังเดือดแล้วจึงมาเยียงช่วงตีสามพี่น้อง บาดมาแล้วบ่ได้บ่พอข่าวพี่น้องเอ้ย มาบินอยู่แถวหัวเรานี่แหละปุ๊บพับปุ๊บพับ เอาไฟส่องนี่ ซ้ายขวาซ้ายขวานี่บ่เห็นพี่น้อง เหลียวซอกเทิงๆก็บ่เห็น ปุ๊บพับปุ๊บพับปุ๊บพับหมายฟ้าวย่างเข้าไปในบ้านตัวพี่น้องเอ้ย สิ่งที่ตามองบ่เห็นได้พี่น้อง นี่แหละ ประสบการณ์ เว้าสั้นๆเล็กๆน้อยๆไปพี่น้อง เรื่อง ไต่กบยามกลางคืนนั่นพี่น้อง เดี๋ยวยังสิมีเว้าเรื่องอีกต่อไปอยู่พี่น้อง เมืองน้ำหัวพี่น้อง น้ำหัว จะ พาพี่น้องเดินชม เว้าเรื่อง สมัยยังเขียดยังกบไปนำพี่น้อง บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ สุดยอดพี่น้องเลย ตัดแล้วมันก็จะขึ้นมางามๆแบบนี้แหละพี่น้อง ตัดแล้วมันจะขึ้นมางามๆแบบนี้ มึงน้ำหัวพี่น้อง อ่าน้ำหัวเนาะ คาดนี่ เราก็สอบเป็นสิบสาวสอบพวกนี้พี่น้อง น้ำมันไหลมาซะ มันหัวอีกบ่พี่น้องนะ เลาะ น้ำหัว ยันฝนตกมาอีกยันหัวอยู่พี่น้องเอ้ยแมลง ถ้าฝนตกลงมาอีกนี่ พี่น้อง มาเฮาก็ได้ เป็นแล่มาอีกตกอีกแล้วพี่น้อง สวยงามมากเลย บ้องนี่เป็นบ่ ปะละแผ่หนึ่ง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามา